มันมืดกลางคืนนี่ไง
ศรีสิงห์มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร ทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการผู้ประสบ อัคคีภัยในครั้งนี้
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุพรรณบุรี และราษฎรผู้ประสบอัคคีภัย
กับผมนายปัญญา ประทีปพรศักดิ์ นายกเทศมนตรีตำบลด่านช้าง
มาอันเดรอนตะเพชร จะไปไหนจะไปสุพรรณก็เข้าแล้วมันผิดทาง
873 หมู่ที่ 19 ตำบลหนองมะค่าโมง
ตัวแทนของครอบครัว
ด้วยนะครับ
คุณปรมะจันเคนครับ
จากถุง
ยืนด้านข้าง ขึ้นไปด้านบนเลยครับ มือแตะถุงแล้วก็มองกล้องทางด้านนี้ครับ
พร้อมครับหนึ่งสองสาม ครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม นะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ราชการของอำเภอก่อนนะครับและชุดต่อไปจะเป็นชุดของเทศบาลตำบลด่านช้างครับของเทศบาลตำบลด่านช้างนะครับ
ครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไม่หมดเลยอ่ะ
แล้วนี่ไปนอนที่ไหนกัน
ไปหนูเก็บตรงนี้หมดเลย แล้วก็พระพ่อแม่ให้หนูก็เก็บตรงนี้หมดเลย แล้วก็ ลูกให้หมดเลย
ได้ขึ้นไปข้างบนยังครับ ข้างบนเดินระวังหน่อยนะครับเพราะมันมีตะปู